วันนี้จะทำเมนูลาบหมู ใส่หมูลงไปในหม้อแล้วก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อย หลังจากนั้นก็ใส่ผงปรุงรสตามลงไป เพื่อให้หมูมีรสชาติ หลังจากรวนหมูสุกแล้วก็พักไว้ให้อุณหภูมิลดลงนิดนึง เพื่อเวลาเราใส่ผัก ผักจะได้ไม่สลดมากเนาะ อันนี้ก็ได้ที่แล้วก็จะใส่ ก็จะมีผัก 3 อย่าง มีใบเปปเปอร์มินต์หรือว่าสะระแหน่เนาะ แล้วก็จะมีเป็นหอมแดง แล้วก็ต้นหอมซอย จากนั้นก็จะมีผักชีไทยหรือว่าผักชีใบเลื่อยนั่นเองเนาะ ก็จะมีผัก 3 อย่าง ก็จะโรยลงไปได้เลย หลังจากนั้นก็จะปรุงรสด้วยข้าวคั่ว ข้าวคั่ว พริกป่น หลังจากนั้นก็จะใส่น้ำปลา น้ำปลาจะไม่ได้ใส่เยอะ เพราะว่าตอนรวนหมูจะใส่ผงปรุงรสไปแล้วเนาะ ใส่น้ำปลาเสร็จแล้วก็จะมีผงชูรสนิดนึง ใส่ผงชูรสนิดหน่อยได้ หรือใครไม่อยากใส่ผงชูรสก็ได้นะ จะใส่ผงชูรสนิดนึง ผงชูรสนิดหน่อย จากนั้นก็ตามด้วยน้ำมะนาว น้ำมะนาวจะใส่ลงไปนิดหน่อย อันนี้จะเป็นหนังหมูที่ลวกสุกแล้ว ก็จะใส่หนังหมูลงไป คนให้เข้ากัน คนไปเรื่อยๆ ปรุงรสแล้วก็ชิมรส ถ้าเกิดว่ารสชาติได้ที่ดีแล้วตามใจชอบก็ตักใส่จานได้